ได้หลายเติบแล้วจ้ะเพื่อนๆแม่นเบิดแต่ จะได้ จะนำจะเอาไปย้ำจ้ะเพื่อนๆ เหงื่ออะไรไข่ย่อยแม่นเบิดจ้ะเพื่อนๆจ้ะ มีแต่ปลาผักกูดนะพี่น้อง ออกเต็มสวนเลยจ้ะเพื่อนๆบัดนี้นะ ไปเลยเกิดเต็มสวนทั้งหมดเลยบัดนี้จ้ะ มีตังจะปั่นนะลูกมีตังเดี๋ยวตกบ่อเด้อมาแล้ว แม่นเบิดนะจ้ะเพื่อนๆจ้ะ แม่ดำก็ได้ซ้ำนี้แล้วก็สิ ไปเก็บผักเหลียงกันอีกจ้ะพี่น้องจ้ะเอาผักเหลียงไปผัดไข่ๆเนาะจ้ะเพื่อนๆจ้ะโอเคจ้า เพื่อนจ้ามื้อนี้ ยายพามาเก็บอัน ผักกูดจ้ะเพื่อนๆจ้ะ เก็บผักกูดไปเฮ็ดยำกันเนาะจ้ะ อืม ยอดงามแต่ว่าหญ้าก็หลายหลายจ้ะเพื่อนๆ แดด แดดคักจ้ะเพื่อนๆจ้ะ หก สวนก็หกหน้าฝนเนาะจ้ะเพื่อนๆแต่ว่าก็ยอดงามงามจ้ะเพื่อนๆผักกูดก็พอได้กินจ้ะเพื่อนๆจ้ะ ของกินในสวนของเรา ปลูกไปก็พอได้กิน ผักกูดเป็นพืชที่ปลูกง่ายง่ายจ้ะเพื่อนๆจ้ะ ปลูกง่ายปลูกปลูกเทื่อเดียวแล้วแล้วโลด เขาขยายพันธุ์ด้วยสปอร์เขาก็บ่ได้ปลูกยากเขาอ่าสปอร์เขาปลิวไปใส่เขาก็ขึ้นหันแหละจ้ะเพื่อนๆปลูกง่ายอยู่จ้ะเพื่อนๆ มีสองสายพันธุ์ที่จ้ะพี่น้องจ้ะอันนี้บ่แม่นนี่นะจ้ะ ตัวนี้ไม่ใช่นะคะตัวนี้เป็นเฟิร์นจ้ะเพื่อนๆนี่ แต่คล้ายกันมากเลยจ้ะ แต่คล้ายกันมากเลยระวัง ระวังผักกูดผักกูดกับอัน กับเฟิร์นจ้ะเพื่อนๆจ้ะอันนี้บ่แม่นเนาะจ้ะเพื่อนๆนะก็ต้องแยก แยกออก เฟิร์นก็บ่เคยว่าได้กินจากเทื่อบ่รู้ว่าเพิ่นกินได้บ่ <laughs> จ้ะพี่น้อง ก็พอได้กินแล้วจ้ะ เก็บไปเฮ็ดยำกันนะจ้ะเพื่อนๆ ผัดน้ำมันหอยก็แซ่บจ้ะ ผัดน้ำมันหอยก็อร่อยดี ว้าแม่นเบิดละจ้ะเพื่อนๆจ้ะ แม่นเบิดเลยจ้ะ อืม จ้ะ อืม จ้ะ ก็อ่อนๆแล้วจ้ะเพื่อน พอได้กิน พอได้กินได้ยากอืมค่ะปลูก ไว้ในสวนก็พอได้กินจ้ะเพื่อนๆ แต่ว่ายามมาอ่า ฝนหันหัน โอ้โคกจ้ะเพื่อนๆจ้ะ เกิดไปเบิดจ้ะเพื่อนๆจ้ะ ประเดี๋ยวมันเกิดหลายโพดปะนี่ นี่แต่ต้นผักกูดแล้วจ้ะเพื่อนๆปลามังคุดมีแต่ต้นผักกูดแล้วจ้ะเพื่อนแม่นเบิดจ้ะเพื่อนๆล่ะ <laughs> คะแนนไป คะแนนไปขึ้นเพิ่นขึ้นดีดีจ้ะเพื่อนๆจ้ะเออออก หลายๆก็จะได้ ก็จะได้เอาออกละจ้ะเพื่อนๆ
คลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนเด้อจ้า
อืม
สวัสดีจ้า